ส่วนนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะนะมะอะอุเนี่ยมันไม่ได้เป็นคาถาออกไปในวิชาอาคม มันเหมือนมีดอันหนึ่งมันเรามีมีดอิโต้ มีดบังตอนะเอาไปสับหมูก็น่าจะไปทำอาหารแจกคนได้ แต่ถ้าไปสับคอคนก็อีกเรื่อง มันอยู่ที่ว่าจะเอามีดไปใช้ด้านไหน นี่มันก็ต้องมีคนคอยคุมคอยดูแลกันครูบาอาจารย์ ที่มีประสบการณ์อะไรอย่างนี้ แล้วเหมือนกันเราเอาพระคาถา วิชานี้ไปในด้านของการเข้าถึงความเป็นธาตุ จนเข้าไปสู่สภาพของกองลมละเอียด จากหยาบจากกลางจนเข้าไปสู่ เขาเรียกว่าพลังปราณลมปราณครูบาอาจารย์ท่านก็รู้จักลมปราณกองนี้กัน เข้าให้เข้าไปสู่ความสงบสงัด และสามารถที่จะเข้าไปควบคุมมันในด้วยสติสัมปชัญญะ แต่ไม่ได้ด้วยตัณหาอุปทาน มันจะเกิดการไหลเวียนของมันไปเอง เพราะว่าโดยสภาพของกายกับจิตและพลังธาตุภายในนี้ มันมีการหมุนเวียนที่ติดขัด อึดอัดขัดข้องไปตามวันเวลา ของความเสื่อมไปของสังขารร่างกาย